สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นร้อนๆ ที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่ต้องบอกว่าสร้างความฮือฮาแล้วก็คำถามเยอะมากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเลย กับโครงการที่ชื่อว่าโดรนเกษตรอัจฉริยะครับ
งั้นเรามาเริ่มที่จุดเริ่มต้นเลยดีกว่า วันที่ 11 กันยายน 2568 ใช่ไหมครับ ที่มีภาพมีข้อมูลปรากฏบนเพจ Facebook ของกองทัพภาคที่ 2 เองเลย เป็นภาพการเข้าพบพลโทบุญสินพาดกลาง แม่ทัพภาคที่ 2 คนปัจจุบัน
ค่ะ
โดยคณะผู้บริหารจากบริษัท Capital Trust Group Limited หรือ CTG
CTG ค่ะ
นำทีมโดยพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร หรือบิ๊กเยิ้ม ซึ่งก็น่าสนใจว่าท่านเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ด้วย เข้าไปเสนอโครงการนี้แหละครับ โดรนเกษตรอัจฉริยะ
รายละเอียดที่เขาเปิดเผยออกมาในโพสต์ตอนนั้นนะคะ ต้องบอกว่าสร้างความตกตะลึงได้จริง ๆ ค่ะ คือจะจัดหาโดรนถึง 1 ล้านลำ
โห 1 ล้าน
ใช่ค่ะ แล้วงบประมาณก็ 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 1 ล้านล้านบาท โดยอ้างว่าจะใช้วิธีระดมทุนจากต่างประเทศ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าดิจิ t a ลบอนด์นะคะ คล้ายๆ หุ้นกู้เอกชนนะคะ แต่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชน แล้วก็ยังมีเป้าหมายฝึกอาชีพให้ทหารกองประจำการอีกตั้ง 100,000 นาย
ฝึกทหารด้วย
หรือประวัติศาสตร์หน้าใหม่เกษตรไทยอะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
โห 1 ล้านลำ แค่ตัวเลขก็ไม่น่าเชื่อละ ปกติในไทยเรามีโดรนเกษตรกันอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
นั่นล่ะค่ะ คือประเด็นแรกเลยที่คนตั้งคำถามกันทันทีเลย ข้อมูลล่าสุดที่เรามีนะคะ คือประเทศไทยเนี่ยมีโดรนเพื่อการเกษตรที่ใช้งานอยู่สะสมทั้งหมดประมาณ 20,000 ลำเท่านั้นเองค่ะ
20,000
ใช่ค่ะ แล้วยอดขายต่อปีก็อยู่ที่ราวๆ 8,000 ลำ แล้วคนที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้บังคับโดรนเกษตรจริง ๆ ตามกฎหมาย มีประมาณ 8,300 กว่าคน การจะเพิ่มโดรนเข้ามาทีเดียว 1 ล้านลำเนี่ย มันคือการเพิ่มขึ้น 50 เท่า
จากที่มีอยู่ทั้งหมด
50 เท่า แล้วยังต้องฝึกคนเพิ่มอีก 100,000 คน ซึ่งมากกว่าคนที่มีใบอนุญาตปัจจุบันถึง 12 เท่า ตัวเลขมันดูห่างไกลจากความเป็นจริงตอนนี้มาก ๆ เลยค่ะ
แล้วเรื่องงบประมาณล่ะครับ1ล้านล้านบาท อันเนี้ยเทียบกับอย่างอื่นแล้วมันขนาดไหนครับ
มหาศาลเลยค่ะ 1 ล้านล้านบาทนี่เกือบเกือบ5เท่าของงบประมาณกระทรวงกลาโหมทั้งปีเลยนะคะ
5 เท่าของงบกลาโหม
ใช่ค่ะ อย่างปี 60 งบกลาโหมอยู่ที่ประมาณ 2.1 แสนล้านบาทเท่านั้นเอง แล้วถ้าเราลองเอางบ 1 ล้านล้าน มาหารด้วยจำนวนโดรน 1 ล้านลำนะคะ จะตกเฉลี่ยลำละเกือบล้านบาทเลยค่ะ ประมาณ 950,000 บาท
ลำละเกือบล้าน
ทั้งที่โดรนเกษตรสเปคดีๆ ในตลาดปัจจุบัน ราคาอยู่ที่ประมาณ150,000ถึงเกือบเกือบ500,000 บาทต่อลำเท่านั้นเอง
โอ้โห
คือแพงกว่าราคาตลาดไป 2-3 เท่าเลย คำถามคือส่วนต่างที่มันเยอะขนาดนี้มันคือค่าอะไร
นั่นสิครับ และประเด็นสุดท้ายที่คนก็สงสัยกันมากคือ กองทัพมาเกี่ยวอะไรด้วยกับโครงการเกษตรเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่นี้
ใช่ค่ะ บทบาทหลักของกองทัพคือเรื่องความมั่นคง การป้องกันประเทศ ช่วยเหลือประชาชนตอนภัยพิบัติอะไรแบบนี้ การเข้ามาเกี่ยวกับโครงการจัดซื้อโดรนเกษตรที่มูลค่ามันมหาศาลขนาดนี้ มันก็เลยเกิดคำถามถึงความเหมาะสมแล้วก็ขอบเขตภารกิจของกองทัพมาค่ะ
ครับ พอข่าวออกไปพร้อมกับคำถามเหล่านี้ปุ๊บ ท่าทีของกองทัพก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปเร็วมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เร็วมากกระแสตีกลับในโซเชียลมีเดียแรงมากเลยค่ะ วันที่ 11 12 กันยานี่แทบจะลุกเป็นไฟ โพสต์ต้นเรื่องในเพจของกองทัพภาคที่ 2 ก็ถูกลบออกไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
ลบเลยเหรอครับ
ค่ะ แล้ววันที่ 12 กันยา ทางกองทัพบกโดยพลโทธีรพงศ์ปัทมสิงห์ณอยุธยา ท่านโฆษกก็ต้องเอามาตั้งโต๊ะแถลงข่าวชี้แจงทันทีเลย
สรุปใจความสำคัญที่ท่านแถลงออกมาคือประมาณไหนครับ
หลักๆ เลยนะคะ คือกองทัพบกยืนยันว่าการพบปะวันนั้นน่ะเป็นแค่การรับฟังข้อมูลเบื้องต้นจากเอกชนเท่านั้น ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่หน่วยงานอาจจะรับฟังข้อเสนอเข้ามาบ้าง ใช้เวลาคุยกันแค่ประมาณ 20 นาทีเองค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลย
แค่ 20 นาที
ใช่ค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ กองทัพบกยังไม่ได้มีการตกลงให้ความร่วมมือ หรืออนุมัติในหลักการใด ๆ ทั้งสิ้น ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบรายละเอียดและความน่าเชื่อถือ ทั้งของตัวบริษัทเองแล้วก็ตัวโครงการ โดยมอบหมายให้กรมกิจการพลเรือนทหารบก กับกองทัพภาคที่ 2 ไปรวบรวมข้อมูลให้รอบด้านก่อน
อ๋อ คือยังตรวจสอบอยู่
ใช่ค่ะ ถึงแม้กองทัพจะมีนโยบายสนับสนุนส่งเสริมอาชีพให้ทหารอยู่แล้วนะคะ แต่ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามระเบียบราชการค่ะ
เรียกว่าเป็นการ กลับลำอย่างรวดเร็วเลย จากโพสต์แรกที่ดูเหมือนจะร่วมมือกัน กลายเป็นแค่รับฟังเฉยๆ แถมมีรายงานด้วยว่าพลโทบุญสินแม่ทัพภาคที่ 2 เอง ก็ยอมรับว่าการเอาข้อมูลไปโพสต์ตอนแรกนั้น อาจจะเร็วไปหน่อย
การปรับท่าทีที่เร็วแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะ มันเกิดขึ้นหลังจากมีกระแสวิจารณ์หนักมากในสังคม ซึ่งก็ทำให้เกิดการตีความได้ว่าการออกมาเบรกโครงการนี้ อาจจะเป็นการตอบสนองต่อแรงกดดันจากข้างนอก มากกว่าจะเป็นผลจากการตรวจสอบภายในตามกลไกปกติแต่แรก
อืม
มันก็ชวนให้คิดถึงประเด็นเรื่องกระบวนการกลั่นกรองข้อเสนอภายในของหน่วยงานรัฐนะคะ แล้วก็อาจจะเข้าข่ายสิ่งที่เรียกว่า mission creep
Mission Creep
ค่ะ คือการที่องค์กรขยายภารกิจออกไปนอกขอบเขตความรับผิดชอบหลักของตัวเอง การที่กองทัพซึ่งดูแลด้านความมั่นคง ไปยุ่งเกี่ยวกับโครงการเกษตรเชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่นี้ตั้งแต่แรก มันเหมาะสมหรือเปล่า
ครับครับ เข้าใจประเด็นนี้ครับ กลับมาที่เรื่องเงินทุน 1 ล้านล้านบาทที่บอกว่าจะระดมทุนด้วยดิจิ t a ลบอลล่ะครับ ตรงนี้มีความคืบหน้าหรือความชัดเจนอะไรเพิ่มบ้างไหมครับ
ประเด็นนี้ก็สำคัญมากค่ะ เพราะเป็นเหมือนหัวใจของโครงการเลย ก.ล.ต.ที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะคะ ก็ได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะในวันที่ 13 กันยา
ก.ล.ต.ว่ายังไงบ้างครับ
ก.ล.ต.ระบบชัดเจนเลยค่ะว่า จากการตรวจสอบข้อมูลณวันที่ 13 กันยาเนี่ย ยังไม่มีการยื่นคำขออนุญาตเสนอขายโทเค็นดิจิทัลหรือพันธบัตรดิจิทัลใดๆ จากบริษัท Capital Trust Group Limited ดังกล่าวเลยค่ะ
ยังไม่มียื่นเลย
ไม่มีเลยค่ะแม้แต่รายการเดียว แล้วก.ล.ต.ยังย้ำด้วยนะคะว่าการจะเสนอขายหลักทรัพย์หรือโทเค็นดิจิทัลอะไรก็ตามในประเทศไทยเนี่ย ผู้เสนอขายต้องได้รับอนุญาตจากก.ล.ต.ก่อน แล้วก็ต้องทำผ่านผู้ให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลหรือที่เรียกว่า ICO Portal ซึ่งเป็นเหมือนแพลตฟอร์มกลางที่ก.ล.ต.เห็นชอบเท่านั้น เพื่อให้มีกระบวนการตรวจสอบ เปิดเผยข้อมูลที่โปร่งใสตามกฎหมายค่ะ
อ๋อ แปลว่า แผนการระดมทุนที่บริษัทอ้างมาก็คือยังทำไม่ได้ในตอนนี้ตามกฎหมายไทย
ถูกต้องค่ะ การที่ก.ล.ต.ออกมายืนยันแบบนี้ เท่ากับเป็นการบอกว่าแผนระดมทุน 1 ล้านล้านบาทด้วยดิจิ t a ลบอนด์ที่ CTG อ้างถึงเนี่ย ณ ตอนนี้ยังทำไม่ได้อย่างถูกกฎหมายในไทย แล้วก็ยังไม่มีการยื่นเรื่องอะไรทั้งสิ้น มันเหมือนการตัดขาเรื่องแหล่งเงินทุนของโครงการนี้ไปเลยในทางปฏิบัตินะคะ
ครับ ชัดเจนเลยเรื่องเงินทุน เอาละครับ ทีนี้ก็มาถึงคำถามสำคัญว่า บริษัท Capital Trust Group Limited หรือ CTG ที่เป็นข่าวเนี่ย ตกลงแล้วเป็นใครกันแน่ เพราะชื่อนี้พอไปค้นหาดูเหมือนจะมีหลายบริษัทที่ชื่อคล้ายๆกันนะครับ
ใช่ค่ะ ตรงนี้มีความสับสนเกิดขึ้นจริง ๆ ค่ะ จากข้อมูลเชิงสืบสวนนะคะ พบว่ามีบริษัทชื่อ Capital Trust Group ที่เป็นบริษัทจัดการลงทุน Private Equity เก่าแก่ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 1985 นู่นเลยค่ะ อยู่ลอนดอนอังกฤษ
อ๋อ ที่อังกฤษ
ใช่ค่ะ บริษัทนี้มีตัวตนจริง มีผลงานลงทุนชัดเจน ดูน่าเชื่อถือ แต่บริษัทนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการโดรนเกษตร 1 ล้านล้านบาทในไทยเลยนะคะ
อ้าว ไม่เกี่ยวกันเหรอครับ แล้วบริษัทที่ไปเสนอโครงการกับกองทัพภาคที่ 2 คือบริษัทไหนครับ
บริษัทที่ไปยื่นข้อเสนอจริง ๆ คือ Capital Trust Group Limited ที่จดทะเบียนในประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ
นิวซีแลนด์
ใช่ค่ะ เลขทะเบียนบริษัท CIN 3446574 ซึ่งข้อมูลของบริษัทนี้เนี่ย แตกต่างจากภาพลักษณ์ที่อยู่ตามที่จดทะเบียนไว้ เป็นแค่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในเมืองออกแลนด์
แค่อพาร์ตเมนต์
ค่ะ แล้วลักษณะธุรกิจที่แจ้งไว้กับทางการนิวซีแลนด์คือ ผู้ให้บริการโซลูชันเทคโนโลยีการศึกษาแบบ White Label ที่ขับเคลื่อนด้วย SaaS
เทคโนโลยีการศึกษา SaaS ไม่เกี่ยวกับเกษตรเลย
ไม่เกี่ยวเลยค่ะ SaaS ก็คือการให้บริการซอฟต์แวร์ผ่านอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ที่บริษัทนี้ใช้คือ ctgprime.com ก็เน้นเรื่องเทคโนโลยีการศึกษา ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับโครงการเกษตรล้านล้านนี้เลยค่ะ
เอ๊ะ เป็นบริษัทเทคโนโลยีการศึกษา จดทะเบียนที่นิวซีแลนด์ แล้วมาเกี่ยวอะไรกับโครงการในไทยได้ยังไงครับเนี่ย แล้วทำไมต้องใช้ชื่อที่ไปคล้ายกับบริษัทลงทุนในลอนดอนด้วยล่ะครับ
นั่นสิคะ ที่น่าสนใจคือบริษัท CTG ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมีกรรมการเป็นคนไทยนะคะ ชื่อคุณวสุพิษวิเศษ แล้วก็มีรายชื่อผู้ถือหุ้นเป็นคนไทยมากกว่า 70%จากผู้ถือหุ้นทั้งหมดประมาณ 82 คน
คนไทยถือหุ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วยังมีการอ้างชื่อพลเอกชวลิตยงใจยุทธอดีตนายก เป็นทั้งผู้ถือหุ้นและที่ปรึกษาบริษัทด้วย การใช้ชื่อบริษัทที่มันไปพ้องกับบริษัทลงทุนดังในลอนดอนเนี่ย ก็อาจจะเป็นความตั้งใจที่จะสร้างความสับสน หรืออาศัยสิ่งที่เรียกว่า credibility by association
Credibility by association
คือพยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองโดยไปเชื่อมโยงกับองค์กรหรือคนอื่นที่น่าเชื่อถืออยู่แล้วอะนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ แล้วบริษัท CTG New Zealand นี้ เคยมีผลงานหรือโครงการอะไรครับ นอกจากโครงการโดรนล่าสุดนี้
นี่เป็นอีกจุดที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะจากการตรวจสอบย้อนหลังนะคะ พบว่าบริษัท CTG New Zealand นี้มีลักษณะการประกาศอภิมหาโครงการที่ใช้ตัวเลขงบประมาณสูงๆ แต่สุดท้ายก็ไม่เคยเกิดขึ้นจริงมาแล้วหลายครั้ง
หลายครั้งเลยเหรอครับ
ค่ะ ก่อนหน้าโครงการโดรนนี้แค่เดือนสิงหาคม 2567 ที่ผ่านมานี่เอง บริษัทนี้ก็เคยเป็นข่าวใหญ่กับราชตรินนามัยสมาคม เสนอตัวจะเข้าไปลงทุนพัฒนาพื้นที่เป็น Entertainment Complex ซึ่งอาจจะรวมคาสิโนด้วย มูลค่าโครงการสูงถึง 200,000 ล้าน
200,000 ล้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็อ้างว่าจะระดมทุนด้วย Digital Bond เหมือนกันเป๊กเลย
เหมือนเดิมเลย
แล้วหลังจากนั้นเรื่องก็เงียบหายไปค่ะ
มีโครงการอื่นอีกไหมครับ
มีการอ้างถึงโครงการอื่น ๆ อีกเยอะเลยค่ะ เช่น โครงการพันธบัตรดิจิทัลด้านพลังงานและการขนส่งมูลค่าแสนกว่าล้านดอลลาร์
โห
โครงการพันธบัตรดิจิทัลสำหรับหลังคาโซลาร์เซลล์อีก 30,000 ล้านดอลลาร์ แล้วก็โครงการพันธบัตรดิจิทัลสำหรับรถบรรทุกไฟฟ้าอีก 75,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ยังไม่เห็นมีความคืบหน้าหรือเกิดขึ้นจริงเลยค่ะ
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็น รูปแบบซ้ำๆเดิมๆเลยนะครับ ประกาศโครงการใหญ่โตตัวเลขมหาศาล ใช้ดิจิทัลบอนด์อ้างชื่อคนสำคัญ แต่สุดท้ายก็ไม่เกิดอะไรขึ้น
ใช่ค่ะ เป๊ะเลย มันทำให้เกิดข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า หรือโมเดลธุรกิจจริง ๆ ของบริษัทนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่การทำโครงการให้สำเร็จตามที่ประกาศ แต่อยู่ที่การประกาศโครงการเอง โดยอาศัยการเข้าถึงการเชื่อมโยงกับบุคคลที่มีชื่อเสียงมีอิทธิพลทางการเมือง การทหาร เพื่อสร้างกระแสข่าวสร้างความน่าสนใจ
อืม
คุณค่าของบริษัทอาจจะอยู่ที่ความสามารถในการเข้าถึงบุคคลระดับสูงเหล่านี้ มากกว่าความเชี่ยวชาญทางเทคนิค หรือความมั่นคงทางการเงินจริง ๆ ก็ได้ค่ะ โครงการต่างๆ ที่ประกาศออกมา อาจเป็นแค่เครื่องมือที่ใช้สร้างปฏิสัมพันธ์ เปิดประตูสู่เครือข่ายผู้มีอำนาจ เพื่อหาโอกาสหรือผลประโยชน์อย่างอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้ค่ะ
น่าคิดมากครับ ใครคือคนที่พาบริษัท CTG ที่ดูมีประวัติน่าสงสัยแบบนี้ เข้าไปถึงตัวแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ล่ะครับ
ข้อมูลที่ปรากฏชี้ว่า คณะผู้แทนที่เข้าไปพบแม่ทัพภาคที่ 2 วันนั้นนะคะ ไม่ได้มีแค่ผู้บริหาร CTG แต่ยังมีนายทหารระดับสูงนอกราชการร่วมคณะไปด้วยทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นผู้เปิดทางหรือ gatekeeper สร้างความน่าเชื่อถือ อำนวยความสะดวกในการเข้าพบ
มีใครบ้างครับ พอจะทราบไหม
มีชื่อพลเอกดรัญยุทธวงศ์สุข อดีตผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกระทรวงกลาโหม เป็นที่ปรึกษาโครงการค่ะ แต่บุคคลที่ดูจะมีบทบาทสำคัญที่สุดในการเชื่อมต่อครั้งนี้ คือพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร หรือบิ๊กเยิ้มที่ถูกระบุว่าเป็นที่ปรึกษาโครงการเช่นกันค่ะ
มิกเยิมนี่เอง ความสำคัญของท่านนอกจากยศพลเอกแล้วมีอะไรอีกเป็นพิเศษครับ
จุดที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ คือท่านเคยดำรงตำแหน่ง อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 มาก่อนค่ะ
อดีตแม่ทัพภาค2เองเลย
ใช่ค่ะ การที่อดีตผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยงานนั้นๆ เป็นคนนำเสนอโครงการด้วยตัวเอง มันมีน้ำหนัก มีความหมายมากในวัฒนธรรมองค์กรแบบไทยๆ โดยเฉพาะในวงการทหารข้าราชการที่มีระบบอาวุโส หรือรุ่นพี่รุ่นน้องที่ค่อนข้างเหนียวแน่นนะคะ
หมายความว่า การที่แม่ทัพภาคคนปัจจุบันเปิดให้เข้าพบ หรืออาจจะถึงขั้นแสดงท่าทีเชิงบวกในตอนแรก อาจจะไม่ได้มาจากเนื้อหาโครงการเป็นหลัก
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ ว่าการที่พลโทบุญสิน แม่ทัพภาคคนปัจจุบัน เปิดรับฟังข้อเสนอ หรืออาจจะถึงขั้นให้การรับรองเบื้องต้น ผ่านโพสต์ที่ถูกลบไปนั้น ไม่ได้เกิดจากการตรวจสอบสถานะบริษัทและโครงการอย่างรอบคอบ หรือที่เรียกว่า due diligence ค่ะ คือการตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจ
Due diligence.
ค่ะ แต่อาจจะเป็นผลมาจากการให้เกียรติหรือความเกรงใจต่อรุ่นพี่ ซึ่งเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาโดยตรงของหน่วยมาก่อน เครือข่ายความสัมพันธ์ส่วนตัวแบบนี้อาจทำหน้าที่เป็นกุญแจที่ทำให้ CTG สามารถข้ามขั้นตอนการตรวจสอบตามปกติ หรือเข้าถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจระดับสูงได้ง่ายกว่าช่องทางปกติ
อืม
และอาจทำให้โครงการที่ควรจะถูกตั้งคำถาม หรือปฏิเสธตั้งแต่ระดับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน สามารถเดินทางไปถึงระดับผู้บัญชาการสูงสุดของภาคได้เลยค่ะ
แบบนี้ก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนหรือ conflict of interest ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แม้ว่าจะยังไม่มีหลักฐานชัดเจนนะคะว่ามีการกระทำผิดทางการเงิน หรือรับผลประโยชน์โดยมิชอบอะไร แต่การที่นายทหารระดับสูงนอกราชการ ใช้สถานะ บารมี เครือข่ายที่สร้างมาระหว่างรับราชการ มาทำหน้าที่คล้ายๆล็อบบี้ให้เอกชน มันก็ทำให้เส้นแบ่งระหว่างการทำหน้าที่เพื่อประโยชน์สาธารณะ กับการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวหรือธุรกิจมันดูเลือนลางลงไป โดยอาจจะไม่ได้ผ่านกระบวนการกลั่นกรองที่เป็นมาตรฐานค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นเรามาสรุปข้อเท็จจริงทั้งหมดเท่าที่มีณตอนนี้กันอีกครั้งนะครับ อ้างอิงข้อมูลถึงประมาณวันที่ 13 กันยายน 2568 นะครับ 1 คือ โครงการโดรนเกษตร 1 ล้านลำมูลค่า 1 ล้านล้านบาท เป็นแค่ข้อเสนอจากบริษัทเอกชน Capital Trust Group Limited ที่จดทะเบียนที่นิวซีแลนด์เท่านั้น ยังไม่มีการอนุมัติใดๆ จากทางกองทัพบก
ค่ะ ยังเป็นแค่ข้อเสนอ
2 คือกองทัพบกออกมายืนยันแล้วว่า เป็นเพียงการรับฟังข้อมูลเบื้องต้นกำลังอยู่ในขั้นตอนตรวจสอบรายละเอียดความน่าเชื่อถือ ยังไม่ได้ตกลงเข้าร่วมโครงการ
ใช่ค่ะกำลังตรวจสอบ
3 คือ วิธีการระดมทุนที่อ้างว่าจะใช้ดิจิ t a ลบอนด์นั้น ทางก.ล.ต.ยืนยันว่าบริษัทยังไม่ได้ยื่นขออนุญาต และยังทำไม่ได้ตามกฎหมายไทยตอนนี้
ค่ะ ก.ล.ต.เบรกไว้ก่อนเลย
4 คือบริษัท Capital Trust Group Limited ผู้เสนอนี้เป็นคนละบริษัทกับ Capital Trust Group ในลอนดอน และมีประวัติเคยประกาศอภิมหาโครงการอื่น ๆ ที่รูปแบบคล้ายกัน แต่ไม่เคยเกิดจริง
คนละบริษัท และมี pattern เดิมๆค่ะ
และ 5 คือ การเข้าพบกองทัพภาคที่ 2 ครั้งนี้ มีนายทหารนอกราชการ โดยเฉพาะพลเอกธวัชชัยสมุทรสาคร อดีตแม่ทัพภาคที่ 2 ทำหน้าที่เป็นผู้ประสานงาน และที่ปรึกษาคนสำคัญ
ค่ะ มีเครือข่ายเข้ามาเกี่ยวข้อง กรณีนี้ถือเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจและเป็นบทเรียนสำคัญเลยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นว่าการมีกระบวนการตรวจสอบสถานะ หรือ due diligence ที่เข้มงวด รัดกุม โปร่งใส เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งสำหรับหน่วยงานรัฐ โดยเฉพาะเมื่อต้องพิจารณาข้อเสนอโครงการใหญ่ ๆ ที่อาจจะเข้ามาผ่านช่องทางความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือช่องทางที่ไม่เป็นทางการ
ครับ
และในขณะเดียวกันมันก็แสดงให้เห็นถึงพลังของการตรวจสอบจากภาคสังคมและสื่อมวลชน ที่สามารถสร้างแรงกดดันให้เกิดความโปร่งใส การทบทวน การชี้แจงข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ ถ้าหากไม่มีกระแสสังคมตั้งคำถามหนักๆตอนแรก ก็ไม่แน่ว่าเรื่องนี้อาจจะถูกดำเนินการไปเงียบๆ โดยที่สาธารณชนไม่ได้รับรู้ในรายละเอียดก็ได้ค่ะ
คิด